ใครว่า Autovilla มีดีแค่กระบะ
วันนี้เรามีรถครอบครัวมาแนะนำไม่เกิน แปดแสน บาทไปดูกัน
ไปดูกัน เริ่มต้นด้วยคันนี้เลย Suzuki Ertiga หนึ่งจุดห้า จี เอ็กซ์ Mild Hybrid ปี สองพันยี่สิบสาม รถใหม่มาเร็วไปเร็วค่ะ
ราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือน เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียง สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้น
คันนี้เลย Toyota Sienta หนึ่งจุดห้า วี ปี สองพันยี่สิบสาม บอกเลยว่าคันนี้เหมาะกับครอบครัวมาก ๆ เลยค่ะ
ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียง ห้าหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้น
ต่อด้วยคันนี้ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที ปี สองพันสิบห้า รถใหญ่มากแต่ราคาดีมาก ๆ เลยค่ะ
ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง เก้าพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ต่อด้วยคันนี้ Isuzu Mu X สามจุดศูนย์ ดี เอ ดี วี ดี Navi The Onyx ปี สองพันสิบเก้า รถสวยขนาดนี้ ราคาไม่ถึง แปดแสน ค่ะ
ราคาเพียง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
ต่อด้วยคันนี้ Toyota Innova Crysta สองจุดแปด วี ปี สองพันสิบเก้า รถคันนี้เหมาะกับครอบครัวมาก ๆ เลยค่ะ
ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้ ออกรถวันนี้ใช้เงินศูนย์บาท ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีกล้องหน้ารถด้วยค่ะ
มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่ส่งฟรีให้ถึงบ้าน บริการฉุกเฉินอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีบริการซ่อมศูนย์ สอง ปี สองหมื่น โล โดยฟิกแมนซ่อมศูนย์ทั่วประเทศ
ใครสนใจรถคันนี้เข้ามาดูได้ที่ Autovilla สาขาร่มเกล้าค่ะ
หรือจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นี้ได้เลยนะคะ